สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเปิดลานวัฒนธรรมศรีสะเกษสร้างสรรค์ ถนนสายวัฒนธรรมสร้างสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีของวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่บริเวณถนนคนเดินศรีสะเกษมารีหนองแคน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการลานวัฒนธรรมศรีสะเกษสร้างสรรค์ ถนนสายวัฒนธรรมสร้างสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่ออนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมสี่เผ่าไทยศรีสะเกษเพื่อให้เด็กเยาวชนและชุมชนได้แสดงออกถึงภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ตลอดจนเพื่อให้เกิดการพัฒนาพื้นที่บริเวณตลาดถนนคนเดินศรีสะเกษโดยมีหัวหน้าส่วนราชการ กรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษผู้บริหารภาคเอกชน และเครือข่ายวัฒนธรรมเข้าร่วมกิจกรรม นายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษสภาวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอ และเครือข่ายทางวัฒนธรรมกำหนดจัดกิจกรรมจำนวน หก ครั้ง ในระหว่างวันที่ สิบสี่ กันยายน ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นทุกวันเสาร์ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การจัดนิทรรศการทุนทางวัฒนธรรมสี่ชนเผ่าได้แก่ ลาว เขมร กุย และเยอ การจัดนิทรรศการศิลปะร่วมสมัยของศิลปินท้องถิ่นในจังหวัดศรีสะเกษการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ช่างฝีมือท้องถิ่น อาหารท้องถิ่น และผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมสี่เผ่าไทยศรีสะเกษได้แก่ ลาว เขมร กุย และเยอ จากเครือข่ายสภาวัฒนธรรมอำเภอ ยี่สิบสอง อำเภอ และการแสดงศิลปวัฒนธรรมของสถานศึกษาในจังหวัดศรีสะเกษ ด้านนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ขอชื่นชมสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษและภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรม ที่ได้นำเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นมาจัดแสดง เพื่อให้เห็นถึงวิถีชีวิต ศิลปะและวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดการเรียนรู้ โดยการสาธิตเพื่อถ่ายทอดอย่างเป็นรูปธรรม ให้เป็นวัฒนธรรมสร้างสรรค์ก่อให้เกิดคุณค่าทางสังคม และส่งเสริมสนับสนุนอนุรักษ์ สืบทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นมิให้สูญหาย เป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมของพื้นที่ มาส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ